แต่เด็ก ถ้ามันมาดูถูกสติปัญญาเรา ถ้ามันมาแหกหน้าเราในงานอันนี้ถือว่ายอมไม่ได้ ล่าสุด ไปทำงานอีเวนต์มา ลูกค้าเจ้าหนึ่ง กำลังดำเนินรายการอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินลูกค้ามากระซิบเลยเออนั่นเนี่ยคะ ลูกค้าอยากให้อยากอยากให้ลูกของลูกค้ามาเป็นพิธีกรด้วยชิบหายแล้วหายนะละ ยังเกลียดเด็กเป็นทุนเดิมเออใจดีสู้เสือถามไปอายุเท่าไหร่ครับสิบแปดหรือยี่สิบ เก้าขวบอ๋อบรรลัยแล้ว ชื่อน้องแม็ก ไอเด็กแม็กก็ประมาณเด็กเก้าขวบที่แบบเด็กพูดเก่งๆเว่อร์ๆสวัสดีครับชื่อแม็กนะครับอะไรเงี้ยทุกคนในงานกรี๊ดอย่างกับเจอดงบังชินกิอ้าน้องแม็กน้องแม็กน้องแม็ก มึงคลั่งไคล้อะไรกันนักหนา วันเนี้ยน้องแม็กจะมาดำเนินรายการคู่กับนะเออไม่เอาดีกว่าแก่แล้วเรียกลุงดีกว่าเอาไอเด็กเหี้ย กูยังไม่ทันสร้างความเดือดร้อนมึงก่อศัตรูกับกูแล้ว หุยแม็กไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าตัวจริงลุงเน็กอ่ะแก่แก่ แก่แล้วแก่แล้วอีก จ้าน้องแม็กจ้า ไอ้ที่คิดกับที่ทำต้องตรงกันข้ามกันลูกลูกลูกค้าเนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว ลูกของลูกค้าเนี่ยเป็นพ่อของพระเจ้าอีกทีหนึ่ง อยากจะมือจะแบบว่าดึงกระเจียวมันอื้อมักไอ้ เวลาเราพูดอะไรอ่านนะครับในช่วงนี้เราก็จะมีเล่นเกมรางวัลดีไหมครับคุณผู้ชมครับคนก็เฮ้แล้วก็อ้าวไอ้เหี้ยกูกำลังพูดอยู่ พอเราเราไม่พูดให้มึงพูดบ้างยืนเงียบเป็นส้นตีนเลย อ่าน้องแม็กช่วงนี้มันน้องแม็กนะครับน้องแม็กไม่อยากพูดเป็นพิธีกรแล้วก็พูดสิอ้าว ก็บัดดักบัดเดือกันอยู่อย่างเงี้ยโอเคกัดลิ้นดิ้นตายได้แต่ทนขอให้งานนี้มันจบไปขอให้งานนี้มันจบไปกูเป็นมืออาชีพรับตังค์แล้ว show must go on เราต้องทำงานกับทุกสภาวะได้ทุกอย่าง ดำเนินมาถึงครึ่งงาน ไอเด็กแม็กนี่ไม่รู้เกิดสี่เกิดแปดอะไรขึ้นมานึกสนุกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ลุงเน็กเล่นทายปัญหากันดีกว่า ไม่ทันจะตอบอะไรมัน หมูอะไรหมุนคอได้ อุ้ยน้องแม็กอย่าเพิ่งเล่นเลยครับนั่นเน็กทำรายการอยู่ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรำคาญไอคนในฮอก็แบบเอาเลยตอบเลยเล่นเลยสนุกดีชอบจังเลยเอาไอ้เหี้ยแล้วยังไงเนี่ย หมูอะไรหมุนคอได้หมูหมูเหี้ยอะไรจะหมุนคอได้ หมูหมูฉึกฉึกมั้งใครจะไปรู้หรือไง หวายแค่นี้ก็ตอบไม่ได้โง่ พระเจ้า มึงฆ่าพ่อฆ่าแม่กูดีกว่า เวทีของกูไมค์ของกูคนดูของกูมึงด่าว่ากูโง่บนเวทีของกูไอเด็ก อายมากอายตัวเหมือนหดแล้วก็เป็นก้อนกลมแล้วก็กิ้งลงไปในซอกรูเลย อยากจะตายตรงหน้าแบบอายหน้าเคยไหมหน้ามันจะฟ้ามๆเคยอายถึงขีดสุดแล้วก็โกรธจะไม่รู้จะทำยังไง แต่ข่มใจไอ้นี่พ่อพระเจ้าอันไม่ใช่แค่พระเจ้าไอ้นี่เป็นพ่อพระเจ้า เฉลยให้ก็ได้ หมูอะไรหมุนคอได้หมูยอ เราก็ แล้วมันมันหมูหมูมันหมุนคอได้ไงหมูยอลุงเน็กต้องผวนก่อนหมูยอผวนเป็นหมออยู่ยูก็แปลว่าคุณหมอยูก็เป็นหมอคุณหมอคุณก็เป็นหมุนคอ ไอ้เหี้ย หมูยอผมเป็นหมอยูยูภาษาอังกฤษต้องแก้เป็นไทยเป็นหมอยูเป็นคุณด้วยหมอยูจะเป็นหมอคุณหมอคุณก็เป็นหมุนคอกูจะรู้กับมึงไหมล่ะครับ แล้วคนในงานก็เอ้ยน้องแม็กเก่งจังเลยเก่งจังเลยจากที่ไอ้หนวดนั้นตัวเล็กจนเป็นเชื้อโรคตอนนี้กลายเป็นเศษละอองอะไรบางอย่างอยากจะปิวเข้าไปในซอกตูดใครสักคนด้วยความอับอาย นึกว่ามันจะหยุด เราก็พยายามพาเปลี่ยนเรื่องอ่าแล้วครับแม่คุณพี่คนนี้ ดึงชายเสื้อเลยแงะแงะเอาอีกข้อป่ะ กูไม่มีวันเล่นกับมึงอีกแล้ว แต่ยังไม่ทันตอบมหาชนกดดันอีกแล้วเอาอีกอีกข้อเอาอีกเอาอาชิบหายแล้วครับทีนี้ กำอะไรกินกับข้าวเหนียว กำอะไรกินกับข้าวเหนียว กำปั้นกูที่จะยัดปากมึงนี่ละมั้ง ตอบมาเลยตอบมาเลยโอ้ยตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าลุงเน็กโง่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 เย็ดแค่ ยืนยืนหน้าเป็นส้นตีนไม่รู้จะ เฉลยให้ก็ได้กรรมที่กินกับข้าวเหนียวเรียกว่ากรรมหก อ่ะ กรรมหกอ่ะคุณรู้ละกรรมหกผลเป็นกกหำหำกกหำกำหกกำหก แล้วบอกแล้วไงว่าลุงเน็กโง่กำหกอย่าเพิ่งผวนหกเนี่ยต้องแปลงเป็นภาษาอังกฤษก่อนหกนี่ก็คือ six กำหกก็เป็นกำซิกกำซิกจึงต้องผวนเป็นกิ๊กซัมซัมภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่าบ้างกิ๊กซัมก็เป็นกิ๊กบ้างกิ๊กบ้างผวนเป็นก้าง big big นะแปลว่าใหญ่ก้าง big ก็เป็นก้างใหญ่ก้างใหญ่ก็เป็นไก่ย่าง ไอ้เหี้ย จะรู้ไหมล่ะครับ คนในงานก็เฮฮาด้วยความมีความสุขมากไอ้หนวดก็เหมือนอยากจะตายแดดดิ้นให้ได้ ปรากฏว่าในงานปุ๊บมีคอนเสิร์ตเอาวะ ลงจากเวที ยืนสูบบุหรี่ครึ่งซองเลยกูจะทำยังไงกับไอ้เด็กเหี้ยนี่ดีวะ แม่งเกียรติยศของกูศักดิ์ศรีกูนี่ย่อยยับดักทืบแม่งหน้างานดีไหมวะ ไม่ได้เลยเหี้ยนะมันให้ลูกน้องแม่งลากเข้ารถตู้จับแม่งนิ้วทิ่มตูดแม่งดีไหมวะ ยังไงกับแม่งเหี้ยแม่งเผาบ้านแม่งดีเลยไหมวะ โมโหมากสูบบุหรี่ไปครึ่งซองซัดไปอีกห้ากระป๋อง มันดูถูกสติปัญญากู กูก็ต้องใช้สติปัญญาเอาชนะมึง มาเลยนั่งเลย สูบบุหรี่มวนต่อมวนเขียนคำผวนเลยเขียนเลยเขียนกูเอามั่งอ่ะถ้ามึงจะผวนมีภาษาอังกฤษได้กูเอากูเล่นมั่งเขียนกูเขียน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 มา ยืนท่องจำเลยสูบบุหรี่สามมวนก็จำแม่งทุกประโยคด้วยความเครียดแค้น มา ขยำทิ้งเหยียบมาเลยมึง แล้วรอจังหวะงามๆเรากูจะปล่อยที่เด็ดของกูนี่แหละ เอาตอนที่ใกล้เลิกงานเลยนาทีสุดท้ายเลยเพื่อให้มันเอาคืนไม่ได้เดี๋ยวแม่งมีอันอื่นมาคืนเดี๋ยวแม่งแพนิค รอวินาทีกำลังจะปิดงานวินาทีสุดท้ายนั่นเลยแล้วกูจะสวัสดีครับแล้วกูจะลาเลย ดำเนินรายการมาเลยใจยังเต้นแบบเหมือนเราจะฆ่าใครใจมันจะ หูนี่อื้อไปหมดรอจังหวะงามๆว่ากูจะงัดของกูออกมาเลย จนนาทีฟ้าประทานมาถึงอาลูกค้าส่งซิกว่าให้ลาลูกค้าอ่าสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนจะจากไปนะครับน้องแม็กครับแหมพอดีนะเน็กคิดขึ้นมาได้เล่นทายปัญหาอีกอันดีกว่า ทายมาเถอะลุงเน็กงโง่ แม็กมาตอบได้ทุกอันอยู่แล้ว นินอะไรข้างในมีสีแดง นินอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินเลยนินจะมีนินมันสีดำแม่เหรอเสือกรู้อีกรู้จักนินด้วยว่าไม่มีสีดำโอ้ใช่ใช่นินมันก็สีดำแล้วมันข้างในจะเป็นสีแดงได้ยังไง ลุงเน็กอะมั่วไม่มีหรอก อ่ะยอมหรือเปล่ายอมก็ได้โง่ๆเนี่ยยอมก็ได้ นินอะไรข้างในมีสีแดงคำตอบคือนินบวม นินบวมผวนเป็นนวมบินบินก็คือฟลายนมบินก็เป็นนมฟลายนมฟลายผวนเป็นนายฟวมนายนี่ก็คือบอสนายฟวมจึงเป็นบอสฟวมบอสฟวมผวนกลับเป็นบวมฟอสฟอสแปลว่าแรงบวมฟอสจึงเป็นบวมแรงบวมแรงผวนกลับเป็นแบงรวมรวมก็คือมิกแบงรวมก็คือแบงมิกแบงมิกผวนกลับเป็นบิ๊กแมงบิ๊กก็คือโตบิ๊กแมงจึงเป็นโตแมงโตแมงจึงเป็น ลาเลยครับสวัสดีครับ